ถ่ายแล้ว โอ้มาด้วยกันอีกแล้ว โหมด GM แม่งเลย เรากลับเป็นต่อไปด้วยกันอยู่ ด้านล่าง ด้านล่างเอาตินกับคิวก๊อตเอาตินไหวปะนะเอาตินเราลำไปเอาตินเอาตินเอาติน เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์คลิปก่อน เลนบนมันต้องมีคนไปด้วยนะ โอ้ตินอย่าเพิ่งไป เอาตินเอาตินอย่าเพิ่งไป มันมาแล้วเอาติน คุณมาด้วยกันหน่อยคุณ มาด้วยกันหน่อยคุณ เอาคุณมาช่วยหน่อยคุณ อันนี้ได้เนี่ยถ้าเกิดคุณมาช่วยหน่อยคุณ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  คุณ คุณคุณคุณ เออ ไม่ได้คุณได้อยู่คุณได้อยู่ เลนบนไม่มีใครไปหรอตินไปเลนบนสิ โอ้ตินกลับไป เดี๋ยวได้ได้ได้โอชิไปเลย โอ้หงอก็มา เอาตินเอาตินถอยเอาตินถอยเอาตินถอยโอ้พวกเราต้องช่วยแล้วแหละโอชิ โอ้รีบรีบถอยก่อนเอาไม่ต้องถอยแล้วแหละเอาเลยเอาเลยเอาเลยคิวก๊อตได้เอาไม่เวลาเวลาเวลาไม่ไหวอ่ะ ใช่ทุกคนไม่ไหวนั่นแหละ กำลังไปกำลังไป สตันก่อนหนึ่งทีโอชิหนีเลย โอ้โหเลนกลางก็เจอ ทาร่าวีทาร่าเอาตีนเอาเลยเอาตีนเลือดเยอะกว่ามันน่ะเอาเฮ้ย ไม่รู้ว่ามีแวนด้วยไปเลยไปเลยไปเลย ไปตรงกลางไปลุมโหมด GM โหมด GM ไม่คุณเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปช่วยเดี๋ยวเราไปช่วย ล่อมาเร็วล่อมา แวนก็มา ใครเล่นแวนมะ ผมท้อ ไปมึงเอาแวนเอาตีเอาแวนเอาตีเอาแวนเอาตีเอาแวน แตก เอาตีนเอาตีน เอาตีนไปในนั้นแล้ว กำลังไปกำลังเสริมมาแล้ว เอาวิ่งไปทางนู้นแล้วเอาตีนอย่าไป วิ่งวนกลับมาก่อนเอาตีนเอาตีนเอาตีนมานี่เลยเอาตีน เอาตีน ถอยโอชิถอยโอชิถอย คิวก๊อตกำลังมา มันมาแล้วมาแล้ว เอาป้อมก่อนเอาป้อม ป้อมได้นั่นน่ะ คิวก๊อตคิวก๊อต เฮ้ย คิวก๊อตได้คิวก๊อตได้ จอนั้นจะตาย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เรามาแล้วเรามาแล้วเรายอมตาย ตันแล้วเอาได้เอาได้สวย ใช่ ไหนว่าคูณ late game ไม่ที่เราเคยตกลงกันไว้อะว่าเราจะถ่วงเวลาให้คูณถึง late game พยายามอย่าแจก เฮ้ย ได้ได้ได้แอบด้วยกันก่อน เฮ้ยเจ็บตัวลุมโอชิเฮ้ยเฮ้ยคิวก๊อต ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คิวก๊อตเกือบตายแล้ว เลนกลางเลนกลางโมกูมันตีป้อมแล้วป้อมป้อมป้อมเลนกลางป้อมเลนกลาง โหมด GM โหมด GM ไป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  เอาติมไปเอาติมไปโหมด GM ตันตัน ไอ้กล้องมันจะพูดยังไงบ้างเนี่ย เอาตินเข้าไปก่อนเพื่อนเลยอะ มาช่วยแล้วติน ไปอันนั้นเร็ว อย่าเพิ่งเข้าเอาตินอย่าเพิ่งเข้า รอให้คลิปเราเข้าไปก่อนรอให้คลิปเราเข้าไปก่อน อืมโอ้เราโดนเราโดนเอางอมางององอ เราจะตายเราจะตาย โอ้โหแวนมาเอาป้อมเลยเอาป้อมเอาป้อมสวย ใช่ชนะแน่นอนเอา <laughs> เรากำลังจะตาย ก็ลุมไงลุม เป็นโหมดที่ลุมเอาด้านบนด้านบนโหมด GM โหมด GM ไม่นะ โหมด GM ด้านบน เหือ ฮึจ้า โอ้คิวก๊อตมา เออตาย ได้อยู่ได้อยู่ สวยมาแตกหมดแล้วเอาป้อมเลนบนเอาป้อมเลนบนทุกคน มันแตกหมดแล้ว ป้อมเลนบนน่ะเลนกลางก็ได้แล้วแต่ ตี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  มันเกิดแล้วอ่ะ ไม่ขนาดนั้นก็ได้ป้อมหนึ่งเตรียมตัวเปิดโหมด GM รวมตัวกันก่อนรวมตัวกันก่อนรวมตัวกันก่อนแล้วก็เปิดโหมด GM เลย ทุย รวมกันอยู่ตรงกลาง ใช่ คิวก็โหมด GM ด้วยเปิดโหมด GM โหมด GM ไป ฮึชะ ไปด้านบนเป็นต่อแม่งเปิดโหมดทันทีโร่เล่นคนเดียว เปิดโหมด GM เร็ว เอาแวนเอาแวนเอาแวน สวย มันไม่ได้เอาก่อเกิด ป้อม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  ก็รีบตีก่อนรีบตีก่อน GM เลยโหมด GM โหมด GM ใจเย็น <laughs> อย่าเพิ่งจบ งั้นเอาป้อมให้หมดก่อนไหมแล้วก็ค่อยจบ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าสถานการณ์เริ่มแย่แล้วพวกเราก็จบเลย รอของก่อน เฮ้ย หมด GM มาช่วยหน่อยคิวก็อตคิวก็อตเนี่ย ได้เพราะเราต้องรอของครบกันแล้วก็ค่อยจบ อย่าเวท อย่าเวทฮะ อย่าเวท อ๋อ อย่าเวท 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 มันบอกว่าอย่าเวทปลา ไม่มันอาจจะพิมพ์ว่าเวทก็ได้ เวทป่า เฮ้ย มาดิ เฮ้ย เอาเลย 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 เอาก่อน เอาก่อนเฮ้ย มานะ นามา มานา
ขนมอ่ะ
ปาตีป้อมกันไป
ของกินอ่ะ
อะไร
ข้าว มีตังค่าข้าวไหม
ไม่มี ช่วยหน่อยติน ถอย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 แล้วทุกคนหายไปไหนเนี่ยอุตส่าห์เปิดโหมด GM แต่ว่าไอ้ แต่ตามกฎที่ว่ามันเคยบอกไว้มันบอกว่าอย่าเวทป่าไม่ใช่เหรอ หมดทันจิโร่ดิโอ้ ไปเคลียร์ป้อมทุกเลนให้หมดกันไป เคลียร์ป้อมทุกเลนให้หมดเลย เคลียร์ป้อมเคลียร์ป้อม ป้อมเอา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  โอ้โห เหลืออีกแค่ป้อมสองอันที่เลนล่าง เอาตินแทงให้ดีเอาตินแทงดีเอาตินแทงดี หมด GM เลย แทงแทง เราก็บอกว่าให้ตินแทง <laughs> ป้อมแตกหมดแล้ว ไม่มาบอกว่าให้ของครบก่อน เอ้ยอยู่กับปลาไหลไปดูไปดู กับ ไอ้ก้อมันอันนี้มันมาหาหลอย ไอ้ว่านั้นมันคุ้มกันป้อมใหญ่แล้ว ปลาไหลหายแล้ว ไปตี dark กันไหม ไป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  เอาเลยเอาเลย โอ้โห เรียก dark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  เลย โอ้ยเลนบนเลนบนไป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 ทุกคน GM มอส เอาเฮ้ยมันอยู่นี่เหรอ เวนแล้วเวนแล้ว เอาเฮ้ย ไปตาย เป็นต่อไปบุกเลนบนนั่นน่ะ เป็นต่อตายแล้วนะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย ป้อมเลนบนของมันเราแตกหมดแล้วอะ นี่ไปบวกเร็ว หมด GM ได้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  เฮ้ย เราจะตายเนี่ย
อันนี้ขนมอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหเราเต้น โอ้